พบกับผม Toze Channel ครับกับช่วงพิเศษ ของร้าน Gold Curry Bangkok ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่ Gold Curry ช่องนนทรีนะครับ ก็ ตอนแรกจะถามพนักงานบอกว่าสาขาไหนบ้างพนักงานจัดมาเลยครับให้บัตรมานะครับเลยรู้เลยว่ามีสาขาอะไรบ้าง อยากรู้แล้ว อยากรู้ไหมครับว่ามีสาขาอะไรบ้างพร้อมแล้ว3 2 1พลิกครับผมพลิกด้าน <coughs> ไม่ใช่พริกมะเขือเทศนะพลิกด้าน โอเค เดี๋ยวดูชัดๆนะครับมีสาขาอะไรบ้างเริ่มจากสาขาแรกเลยครับ มวนนิดนึงนะ สุขุมวิทซอย39อ๋อพร้อมพงษ์ <coughs> ธนิยะอูเลยไปแค่นี้เอง ช่องนนทรีไปไม่ไกลก็ธนิยะแล้วนะครับ ประชาชื่นไฮเวย์เบสเรสแอเรียอ๋ออยู่ในแถวประชาชื่น แล้วก็รังสิต มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับรังสิต University นะครับ ก็ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์แคนโนปี้ 4F คือชั้น 4 นะครับซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ประเวศ นะครับ แล้วก็ เพชรบูรณ์ <laughs> ไม่น่าใช่เพชรบูรณ์นะ น่าจะเพชรบุรีมากกว่า แต่เขาพิมพ์เป็นเพชรบูรณ์ <laughs> ใช่ก็คือใกล้ๆสถานีรถไฟฟ้าเพชรบุรี นะครับ แล้วก็อโศก นะครับ แล้วก็ช่องนนทรีก็คือสาขาที่ผมกินอยู่เนี่ยท้าประธานอยู่เนี่ยแหละ นะครับ แล้วก็สยามสแควร์วัน นะครับ แล้วก็Rest Area Inbound บางปะกง ก็คือบางปะกงนั่นเองนะครับ บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมจากเชิงเทรา แล้วก็ Mercury View ชิดลมชั้น 4 อ๋อ Mercury View ไอ้นี่ครับชิดลมเพลินจิตนี่เอง แถวช่วงนี้ใกล้ๆกับมาแตเดอี นะครับ แล้วก็ทาวน์อินทาวน์ศรีวรา นะครับ แล้วก็เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตหรือเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่ แล้วก็พระราม 9 จะเปิดกันในเดือนกันยายน 2022 มันเลยมาแล้วนี่ครับ ตอนนี้ก็เปิดแล้วดิครับ ใช่ไหมพระราม 9 โอเคคร่าวๆประมาณนี้กับ Gold Curry นะครับผม ร้าน ข้าวแกงกะหรี่อร่อยอร่อยแบบนี้อยากลองมาทานข้าวแกงกะหรี่อร่อยแบบนี้มาได้ที่ Gold Curry ทุกสาขาครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ